โย่สวัสดีครับ สัตว์ เอาครับเริ่มกันเลยดีกว่า
ความรู้สึก
อ้อลืมบอกไปนะครับเรามีแขกรับเชิญก็คือ คุณนายแฟบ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 
มันมันจะเยอะไปแล้ว
ชื่อคุณไม่ใช่เหรอครับ
มันไม่ใช่ชื่อผมแล้วนะถ้ามันเยอะขนาด
นั่นคือชื่อทางสกายของเขานะครับเป็นชื่อที่ทุเรศมากมายมหาศาล
อย่าแอดนะครับ อย่ามานะครับ
แล้วแก แล้วแกจะขอเป็นแขกรับเชิญหาปลั๊กเหรอฟะ
อย่าแม้แต่จะคิดนะว่าจะแอด
แล้วแกจะขอเป็นแขกรับเชิญหาปลั๊กเหรอฟะไอโจพานิชจิตพานุ นั่นคือชื่อจริงของเขานะครับส่วนใหญ่คนเขาจะเรียกว่าโจพานิช โจก็ได้
เฮ้ยนี่มัน
ไม่ต้องบอกครับเรื่องกีก้าสแลชจะเอามาปนกับ talesrunner ครับ
กัสแลต
โอ๊ยเหี้ยแล้ว หลบก่อน แม่งมาไวขึ้นว่ะ
เห็นไหมครับมีมีเหตุทุกอย่างเกิดขึ้นครับเพราะเพราะเขาไม่ให้ผมพูดนะครับ
กวนตีน เฮ้ยมาไงอ่ะ
โอ้ย
อ่ะไม่บายเว้ยเพื่อน คุณดีเจเขาตายตายไปแล้วครับ ง่ายๆตาย มาไงอ่ะมาไงอ่ะ เฮ้ยเฉียดโดน เฮ้ยไม่โดน รอดชีวิตสามคนทำไมผมต้องมาอยู่ที่สี่เอาที่สี่อะไร เฮ้ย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  เฮ้ยมาไงอ่ะ เฉียดว้าย ว้ายเฉียดอุ้ยไม่โดนโดนเลย
หัวใจกลาง
เซ็งครับ
ความ รู้สึกดีๆ ผมไม่เจอครับผม
โอ้ยอีกนิดเดียวก็จะได้ที่สามอยู่แล้วอ่ะ เออ ขอโทษขออภัยนี่ครับ ผมพูดกับเพื่อนนะ นะต่อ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 
แต่คิดว่าต้องไม่เคยตัวเธอไม่มีใคร เดี๋ยวเธอก็ได้ที่สุดท้ายไป
มาได้ที่สุดท้ายนี่ครับคุณจู ไอ้จูไอ้จูเล็ก จูเล็ก
เธอ มองเธอ กา บอกเธอว่าเธอคือใคร
บอกฉันทีว่าฉันคือใคร
ตอนในที่แพ้ ลองดูก็จะรู้เอง
ฉันมันก็แค่คนธรรมดาที่ไม่วิเศษวิสาอะไรทั้งสิ้นเข้าใจไหมครับ คุณจุเล็ก
เรา สุด
จุเล็ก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 
ชีวิต
จุเล็ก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 
กัน
โอ้ เงียบเปล่าไปซะ อันนั้นมันเพลงประจำกองกองสามไม่ใช่เหรอครับ
บอก
โคตรเซ็งครับกว่าจะเข้าค่ายเสร็จ
เธอและ
ต้องสามวันสองคืนทุยไม่ใช่ ไม่มีคืน
ใจ
แต่สองวัน ครูเขาลงโทษนะครับที่คุยมากเกินไป
โอ้ยตายเลย
แกตาย เก็บเกรด
โคตรทรมานครับ
เอ้ยเหี้ยแล้ว แกน่ะสิตาย ไม่ต้องมาปนกับกิก้าเอ้ย อย่าเอามาปนกับ talesrunner ครับอย่าเอามาปน
ครับครับ คุณคิดได้ไงครับเอาแขกรับเชิญกำลังเล่นเกมอยู่ คุณคิดได้ยังไง
เรื่องของผมครับ และอีกอย่างนะครับผมไม่ได้เชิญคุณด้วยซ้ำครับแต่คุณคุณขอผมเองนะครับ
คุณคอมาครับ
ผมขอคุณเพื่อคุยกับคุณครับไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ให้ตัวสาระในคุณมาพูดเรื่องเกมอื่นนะ
ก็เจอโปแล้ว
โอ้ย normal นี่ยังยากชิป เฮ้ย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 
ครับไอตัวที่
แย่แล้วเก็บโอเวอร์
โปร
โปเปล่าวะ
เลิกเลยครับเลิกเลิกเลยครับผม
โปสัตว์ เอาบั๊กแล้วเนี่ยเซ็ง เออไม่ต้องบั๊กละโปชัดๆเจน
ถ้าคุณไม่ให้คนอื่นแล้วคุณหาว่าเขาโปนี่แสดงว่าคุณจะโป
เรื่องของผม ถ้าผมโปตอนนี้ผมก็โดนแฮกสิครับ ควายหรือไงครับคุณนะ
โปเลยครับโปแล้วโปแล้วก็ถ่ายลงคลิปนะครับ
ก็ผมถ่ายอยู่นี่อ่ะ
ออกเฟลถ่ายอยู่ก็โปเลยครับโปเลยครับ
โปผมก็ตัวสิครับ อย่ามีคน ผมไม่ได้กด เอฟ เก้า นั้นเนี่ย เออกด เอฟ เก้า นี่แหละตอนถ่าย ไม่ได้เปิดโปรด้วย เพราะว่าโปรแกรมโปรยังไม่ได้เปิดด้วยซ้ำ เอ จี เอ็ม แพนครับใช้โปรอะ
เฉลยแล้วนะครับว่าเขามีโปรแกรมโป
ก็
เพราะฉัน
ก็มีกับพวกโปรอะ ในกิก้าสเลดผมก็มีอะไรวะ โปรแกรมโปรแกรมยิงรัว โปรยิงรัว ลูกกระสุนไม่มีวันหมดคู่กันนะ ใช้ปั๊มดาบมัมมี่แม่งโคตรลอยอะ เออ ผมนอกเรื่องนิดๆนะครับ กากโปกากโป เธอต้องโดนอย่างนี้ แกตายซะ โอ้ย
ผมเองว่ะ จริง
นี่เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไงไม่ได้ เปลี่ยนดิฟ้า อ่ะมาหลังนี้เฉย เดี๋ยวตัดคลิปแป๊บนึงครับแล้วต่อคลิปได้นะครับ